สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles เราก็มาต่อเป็น EP ที่ 4 ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็ลุยต่อตลาดนัดผ้าไหมกันเลยค่ะ ก็รีวิวผ้าไหมผ้าตัดเสื้อผ้านุ่งผ้าถุงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรต่อนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะไปเลยค่ะ เดี๋ยวทักน้องผ้าไหม ท่าสว่างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะร้านไหมใหญ่ ไหมใหญ่ไหมไทยนะคะผ้าไหมท่าสว่างนะคะท่านสามารถที่จะไปเจอกับน้องได้ทุกวัน จันทร์ถึง อาทิตย์เลยนะคะอยู่ไหมใหญ่ไหมไทยตำบลท่าสว่างนะคะก็ไปเยี่ยมที่บ้านได้หรือว่าวันเสาร์มีเวลาก็มาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ โอเคค่ะ ร้านที่บ้านร้านใหญ่นะทุกคนแต่ในนี้น้องก็มาร้านเล็กมากนะคะ อันนี้ก็จะหลายร้านมารวมกัน นี่นะคะ หลายแม่ๆได้อยู่ในโฮม นี่ นอนขายเลยเนาะ <laughs> นะคะอันนี้จะเป็นผ้านุ่งผ้าไหมผ้ารองนะคะเป็น ผ้ามือสองก็มีนะคะมือสองสวัสดีค่ะทุกคนเด้อคุณแม่เขาขายผ้าไหมนะคะ นี่ไป อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหม อันนี้จะเป็นผ้าไหมใต้ถุนเรือนนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเป็นผ้าไหม อันนี้151ล็อกผ้าไหม ตลาดนัดผ้าไหมใต้ถุนเรือนวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมใต้ถุนเรือนเป็นผ้าไหมจากบ้านสวายนะคะตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์รวมผ้าไหมงามอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นผ้าไหมสีธรรมชาติแล้วก็เป็นผ้าไหมที่ทำเองนะคะเพราะว่าอัตลักษณ์ผ้าไหมบ้านสวายก็จะมีลายโดดเด่นของเขาส่วนใหญ่จะไม่มีที่อื่นมาปนเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะก็จะมีลาย ขั้นบนล่างนะคะ ลายของผ้าไหมสวายก็จะมีขั้นบนขั้นล่างนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ไปตรงนี้นะคะ โอเค กลุ่มสตรีทอเจ้าผ้าไหมบ้านจันลมสวัสดีค่ะ ค่ะป้าสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีมะนาวมาเหรอ
หมดแล้วจ้าหมดแต่เช้าจ้า
โอ้ มาไม่ทันเลยเห็นไหม
มาไม่ทันจ้า
หนูมัวแต่ไปฟังนู่น
หมดแล้วหมดเลยจ้า
หมดแล้วหมดเลยนะคะ นี่ก็คือผ้าไหมกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันลมตำบลตาอ่องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ 0897229257 0897229257 นะคะเดี๋ยวนี้คุณพี่จะมีเสื้อเป็นธรรมดามาวางขายด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าเซล
เป็นเสื้อจากเมืองทมด้วย
เป็น ผ้าเมือนทมนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าเซลมือพี่แกเซลเองนะคะเนี่ยเขาเป็นช่างผ้าไหมอยู่โรงเรียนอะไรนะพี่
จันรมจ้าอยู่โรงเรียนเมืองจ้า
อยู่โรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะเป็นช่างหัวหน้าอาจารย์สอนผ้าไหมที่โรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะก็จะอยู่ตรงจุดนั้นนะทุกคน วันนี้ก็คึกคักอยู่นะคะมีคนมาเดินผ้าไหมคึกคักกันอยู่นะคะทุกคนเนาะคึกคักดี นะคะตลาดผ้าไหมสุรินทร์วันนี้นะคะ เนี่ย มันชันรม ของพี่แกทอผ้าส่งด้วยสนใจก็ทำเบอร์ที่แอดบอกนะคะ เอาเบอร์โทรที่บอกเลยนะคะเห็นไหมคะที่แอดพูดเรื่องผ้าไหมที่ลายโพธรรมดานะคะลายหัวเป็ด ก็เอามาทอขั้นของเนี่ยเขาก็จะทำให้มันเพิ่มคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนนะคะจากการที่ทำเป็นผ้าพื้นๆนี้มันก็จะได้มีราคาไม่แพงเท่าไหร่ก็มาเพิ่มลายแบบนี้ขึ้นแทนนะคะทุกคน นะคะ ก็ เดี๋ยวนี้มีการพัฒนาขึ้นนะคะ ลวดลายในผ้าไหมให้โดดเด่นขึ้นแล้วก็เพิ่มคุณค่าทางผ้าไหมให้มากยิ่งขึ้นไปแวะซื้อผ้าไหมอย่าลืมของฝากอันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บปากกา นี่ที่เสียบปากกานะคะนี่โชว์บนโต๊ะนะคะทุกคนก็จะเป็นลายผ้าไหมไหมจริงนะพี่นะใช่ไหม
ไหมแท้เลย
ไหมแท้เลยนะคะที่ใส่ชอบลายธงชาติชอบสีปอดก็มีนะคะที่ทอผ้าไหมมีเป็นพวงกุญแจนะคะมีพวงกุญแจเขาจะทำเป็นพวงกุญแจด้วยบางคนเขาก็ทำเป็นต่างหูแล้วก็มีเข็มขัดเงินนะคะ แต่ตามที่เรานี่มานะคะถ้าผ้าไหมเราใส่กับเครื่องเงินจะสวยมากเลยนะคะเพราะว่าเราถือว่าผ้าไหมเป็นทองสีทองแล้วก็เราใส่กับเงินมันจะสวยนะคะเนี่ยมีต่างหูนะ เนี่ยมันที่แอดมินถ่ายให้ดู นะคะเป็นต่างหู เนี่ย
นี่ก็สวยอันนั้น
ก็สวยอักนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีหลายเนี่ยเป็นต่างหูนะคะทุกคนนะพี่เห็นไหมคะ เราก็จะเอามาทำผ้าไหมหลากหลายเลยนะคะอันนี้เป็นลายธงชาตินี่เป็นพวงกุญแจใช่ไหมพี่
พวงกุญแจจ้ะ
นะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะพี่นางไปแล้วค่ะ โอเคค่ะนึกว่าจะได้มะนาว นี่ร้านกระเป๋า สวยๆไหมคะ
แล้ว บอกได้เลยว่าการทอของเขาไม่มีคำว่าเพี้ยน ไม่มีคำว่า แน่นอน
สวยไหมคะทุกคน เนี่ย
สอบถามแม่ไก่เข้ามาได้เลยดู
ผ้าไหมอำเภอลำดวนค่ะ
สวยๆว้าวๆทั้งนั้นเลยนะ นะคะอันนี้ยังอยู่ในร้านที่มีงานผ้า ยกดอกสีธรรมชาติเกรด
สวยงามมากอุ้ย 024ผ้าไหมลายใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแม่ๆมาวางขายผ้าไหมอำเภอท่าตูมนะทุกคนจากลายจากนี่ไปนะคะ นี่นะคะ ร้อนแล้วเริ่มหอบแล้วนะคะทุกคน แต่ก็เล่นงานเพราะว่ายังไม่มีงานลงเที่ยงเลยเราต้องรีบถ่ายงานแล้ว อันนี้โชกุนผ้าไหม นะคะ โชกุนผ้าไหมสวัสดีค่ะ <laughs> พระทุนอีแม่ลองผู้ว่าเราหายวันเกิดของขวัญ สวยงามค่ะทุกคน แม่สอบ14กับ196
อันไหนสวยแดงดีกว่าเนาะ แดงเลยสวย
อันนี้ก็มาถึงวิเศษผ้าไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคนสวยนะคะ
สวยมาก
ร้อนค่ะร้อนวันนี้ร้อนมากเลย นะคะอันนี้ก็วิเศษผ้าไหมผ้าไหม อำเภอศรีขอรภูมินะคะท่านผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะริมทางนะทุกคน นะคะอยู่ตรงนี้นะคะก็จะขายอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ ตลาดกรีนมอลล์ตลาดราชมงคลนะคะ อันนี้ก็มา
สวยนะ
อันนี้
ใครตัดให้
ของแปม
ถ้ากลัวสั่นนะกลัวไม่ถึง
ค่ะทุกคนนี่คือ
รู้สึกง่วงง่วงรู้สึกเงียบเงียบ
ผ้าไหม อยู่ตรงนี้ก็มาเลือกได้นะคะทุกวันเสาร์นะที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะก็มาได้นะคะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ศูนย์รวมผ้าไหมอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
เงียบเงียบ
ค่ะนี่
เรากินข้าวมาหรือยัง หาข้าวกินแล้วมากิน
กินเลยเธอฉันเห็นเธอเดินตลาดอยู่เมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่เดินจะซื้อข้าวนี่แหละ
นะคะทุกคน วันนี้ดูเหมือนจะคึกคักขึ้น พี่นายรัตน์สวัสดีค่ะเดินหาอะไรนี่ อ๋อเหรอคะ นี่นะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มีเลือกหลายก็มาเลือกได้นะคะ
ว่ายังมันยังไม่หิวไงรู้สึกหิว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหิวข้าวนะ ไม่ค่อยหิวข้าว
ก็มาเลือกซื้อกันได้นะคะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็เราก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันเขาทำผ้าไหมก็มีอันนี้โบใหญ่นะคะทำนะคะมีไหมนะนี่ <coughs> โบใส่ถุงนะคะสวยนะคะนั่นเห็นไหมคะอันนี้อันละ90หรือ100คะ100 บาทนะคะ150นะคะทุกคนก็จะเป็นผ้าไหมเอามาทำเป็นโบสวยๆนะคะ งามนะคะเห็นไหมคะเราจะเห็นสวยมากเลยนะคะทุกคนนี่นะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันก็มาเลือกได้นะคะเป็นโบเป็นผ้าเป็นผ้าไหมเป็นโบที่เป็นผ้าไหมชอบผ้าไหมนะคะก็มาเลือกกันได้เลยนะคะ ก็ช่องตะวันรัศมีLifeStyles ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ เดินตลาดผ้าไหมรู้สึกร้อนแล้วก็เบียดคิวพูดไม่ออกแล้วจะคิดอะไรแล้วนะคะ ทุกคนร้อนแล้วก็ขอพักก่อนนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ